สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชาทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแม่มาแชร์นะคะ มื้อนี้คุณแม่กะสิได้นำภาพสวยๆน่ารักน่ารักของน้องแอ้มมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมนะคะ เพื่อให้หายคิดฮอดเนาะ บางท่านหรือว่าหลายๆท่านก็สิบ่ได้ไปสัมผัสตรงหน้าเวทีนะคะ เวลาน้องแอ้มไปแสดงเนาะเฮาก็สิสัมผัสได้ตามช่องทางต่างๆ ตามโลกโซเชียลนะคะ ซึ่งมื้อนี้คุณแม่ก็ได้นำเสียงร้องของน้องแอ้มเป็นบางส่วนมาให้ได้รับฟังกันค่ะ ก็ขออนุญาตน้องแอ้มหลายๆเด้อค่ะ ที่ได้นำเสียงเพลงมาให้แฟนคลับได้รับฟังกัน พอให้หายคิดฮอดเนาะค่ะ น้องแอ้มของเฮากะน่าฮักร้องเพลงม่วนนะคะ ทุกคนค่ะ คุณแม่ก็ฮักน้องนะคะฮักหลายนะคะบ่แม่นว่าแค่มาเว้าถึงน้องนะคะก็ฮักด้วยความจริงใจ มองน้องเป็นเด็กน้อยวัยใสวัยน่าฮัก คุณแม่ก็ได้นำภาพน่าฮักน่าฮักมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมกันนะคะ เป็นบางส่วนเนาะ น้องแอ้มของเฮาก็มีความสามารถหลายๆด้านนะคะ ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับรู้กันนะคะ เก่งหลายค่ะน้องแอ้มของเฮา แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ น้องอะมีแววของศิลปินเต็มตัวเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งในมื้อข้างหน้าคุณแม่คิดว่าอาจจะมีโอกาสได้เป็นถึงราชินีลูกทุ่งหมอลำกับว่าได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้น้องก้าวไปอย่างมั่นคงบนเส้นทางนี้นะคะ ขอให้คงความน่าฮักไปโดนๆให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชื่นชมผลงานนะคะ ไปนานๆนะคะ แล้วเราก็มาฟังเสียงน้องแอ้มชลธิชากันบางส่วนเลยค่ะ
เสียงสาวบ้านนา แฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อท่านสาวบนถิ่นดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานพะวอพระตา สาวสีเมืองใหม่ในนามบิวจิตชาริยา เอาเสียงลำทำนองอาจาส่งเสียงวอนมาอ้อนใจแฟนแฟน